โดยพิธีกรรมในภาคเช้าคณะสงฆ์และผู้แทนพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นทุกท่านนะครับได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อ เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรสมใจคำสุรินทร์เป็นประธาน ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอานนท์จันทวงศรีเป็นประธาน พร้อมกันนี้นะครับผู้แทนคณะประธานบุญพิธีได้น้อมนำคิลานเภสัชและจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ครับ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตาเล่าธรรมะเป็นปกิณกธรรมเรื่อง อานิสงส์ของการถวายคิลานเภสัชคือการได้ให้ยารักษาโรค หรือการให้การรักษาแก่ผู้ป่วย ว่ามีอานิสงส์ที่มากมายทำให้ผู้ถวายนั้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาว ยกตัวอย่างของพระภากุลเถระ เอตัทคะมหาสาวกผู้มีอาพาธน้อย ว่าในอดีตชาตินั้น ท่านมีโอกาสได้ถวายยารักษาโรคแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์หลายครั้ง และยังตั้งความปรารถนาว่า ทุกชาติที่เกิดมาขออย่าได้มีโรคเลย ซึ่งในพุทธกาลที่ผ่านมาในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมนั้น ท่านได้เกิดมามีอายุขัยยืนยาวถึง 160 ปี และไม่เคยเจ็บป่วยแม้ครั้งเดียว จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีนะครับ ก่อนที่คณะสงฆ์และผู้แทนสาธุชนจะได้ร่วมกันบันทึกภาพประวัติศาสตร์ ยังความปลื้มปิติใจแก่สาธุชนที่ได้รับชม กิจกรรมงานบุญผ่านทางระบบออนไลน์ Zoom แอปพลิเคชันเป็นอย่างยิ่งครับ